zorofootball วันนี้ครับจะพามาพูดคุยในเรื่องของแอนโทนี่ครับสตาร์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับที่พ้นข้อกล่าวหาทำร้ายอดีตแฟนสาวในบราซิลแล้วครับโดยสื่อจากบราซิลรายงานว่าแอนโทนี่ครับปีกจอมหมุนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับพ้นจากข้อกล่าวหาทำร้ายร่างกายอดีตแฟนสาวที่บราซิลแล้วเรียบร้อยครับก่อนหน้านี้ครับดาวเตะวัย 24 ปีถูกกาเบรียล่า คาวาลินครับอดีตแฟนสาวกล่าวหาว่าทำร้ายร่างกายและข่มขู่เธอจนทำให้ตำรวจเซาเปาโลต้องทำการสอบสวนครับอย่างไรก็ตามครับหลังเวลาผ่านไปนานเกินกว่าปีครับ ตำรวจบราซิลกลับไม่พบหลักฐานเพียงพอต่อข้อกล่าวหาดังกล่าวครับและล่าสุดก็ได้ยุติข้อการสอบสวนเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับคาวาลินครับเผยเรื่องฉาวต่อสาธารณชนเมื่อเดือนพฤษภาคม 2023 ครับและออกรายการโทรทัศน์ของบราซิลว่าเธอถูกแอนโทนีข่มเหงและทำร้ายร่างกายฮะเธอยังอ้างอีกว่าแอนโทนีกักขังเธอไว้ในบ้านราวกับนักโทษครับและไม่อนุญาตให้เธอออกจากบ้านฮะกระนั้นครับตำรวจนครบาลแมนเชสเตอร์ครับดำเนินการสอบสวนคดีแอนโทนีทำร้ายร่างกายคาวาลิน 4 ครั้งครับรวม 1 เหตุการณ์เมื่อเดือนมิถุนายน 2022 ครับขณะที่ฝ่ายหญิงตั้งครรภ์ครับ คาวาลินกล่าวหาว่าแอนโทนีครับทำร้ายเธอที่โรงแรมในเมืองแมนเชสเตอร์ครับเมื่อเดือนมกราคม 2023 จนทำให้เต้านมเทียมเสียหายครับและขว้างแก้วใส่เธอจนเป็นแผลที่นิ้วลึกถึงกระดูกอีกด้วยครับแต่แอนโทนีครับก็ได้ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาครับก็สำหรับตัวนักเตะเองครับก็เพิ่งพ้นข้อกล่าวหาไป ก็หวังว่าจะได้เห็นแอนโทนีครับลงมาวาดลวดลายในศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาลใหม่นี้ครับก็หวังว่าแฟนๆของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือแฟนๆของชาวผีแดงจะได้เห็นเดอะหมุนกันอีกครั้งครับผม